สวัสดีค่ะสำหรับวิธีการทำเสื้อตัวนี้เริ่มแรกให้เตรียมแพทเทิร์นเสื้อตัวหลวมมานะคะ ในส่วนของวิธีทำแนทแปะวิธีไว้ด้านล่างแล้วนะคะ โดยกำหนดความยาวตามที่ต้องการได้เลยค่ะ อย่างของแนทความยาวจะอยู่ที่ 44 เซนค่ะ ต่อไปเราจะมาปรับรอบวงแขนให้ไม่กว้างจนเกินไป เวลาใส่จะได้ไม่โป๊ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาหาเส้นอกจริงของเราก่อนค่ะ ให้วัดจากปุ่มคอถึงจุดยอดอกตรงนี้นะคะ ของแนทวัดได้ 17 เซนนะคะ ต่อไปแนทก็จะวัดจากเส้นคอยาวลงมาที่ 17 เซนค่ะ
ของเพื่อนๆวัดได้เท่าไหร่ก็ขีดเส้นยาวลงมาเลยค่ะ
และเขียนกำกับไว้นะคะว่าตรงนี้เป็นเส้นอกจริงค่ะ ต่อไปเราจะมาหาเส้นอกห่างกันค่ะ วัดตรงช่วงจุดยอดอกนี้เลยนะคะ ของแนทวัดได้ 15 เซนนะคะ ต่อไปให้นำอกห่างที่เราวัดได้มาหาร 2 ค่ะ 15 หาร 2 ก็จะได้ 7.5 นะคะ ให้วัดจากเส้นอกเข้ามาตามค่าที่เราหาได้เลยค่ะ อย่างของแนทก็จะวัดเข้ามา 7.5 เซนนะคะ ต่อไปให้ขีดเส้นจากเส้นบ่าลงมาถึงจุดที่เราขีดไว้เลยค่ะ ต่อไปให้เพื่อนๆวัดเส้นอกกับเส้นอกจริงนะคะ ว่าห่างกันเท่าไหร่ ของแนทห่างกันที่ 0.5 เซนค่ะ แนทก็จะวัดจากจุดนี้ลงมา 0.5 เซนค่ะ ของเพื่อนๆห่างเท่าไหร่ก็ให้วัดลงมาตามนั้นเลยนะคะ จากนั้นก็ให้ขีดเส้นมาถึงเส้นอกตรงนี้เลยค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาวัดหาค่าอกลึกค่ะ
วัดจากจุดยอดอกเข้ามาจะเป็นช่วงตรงนี้นะคะ
ของแนทวัดได้ 6 เซนค่ะ
วัดจากเส้นนี้ขึ้นมาตามค่าที่เราหาได้เลยค่ะ วัดตามส่วนโค้งเลยนะคะ จากนั้นก็ขีดเส้นจากเส้นนี้ไปถึงเส้นอกได้เลยค่ะ ต่อไปก็ปรับในส่วนของเส้นไหล่นะคะ วัดจากตรงนี้เข้ามา 4 เซนค่ะ จากเส้นเอวให้วัดเข้ามาเท่ากับเส้นอกห่างหาร 2 เลยค่ะ ต่อไปเราจะปิดเกล็ดกันนะคะ แนทก็ตัดชิ้นหน้ากับชิ้นหลังแยกออกจากกันค่ะ
จากนั้นก็ให้เพื่อนๆวัดความยาวของเส้นบ่าไว้ค่ะ
ให้พับตรงเส้นนี้มาชนกับเส้นนี้ค่ะ เมื่อพับเสร็จแล้วจะเห็นว่ากระดาษมันจะนูนๆนะคะ ก็ให้เราตัดแยกตรงเส้นนี้ออกค่ะ จากเส้นบ่านะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไม้บรรทัดลากยาวออกมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาขีดเส้นบ่าใหม่นะคะ โดยให้เท่ากับความยาวของเส้นบ่าที่เราวัดไว้เมื่อกี้เลยค่ะ ต่อไปก็โค้งแขนใหม่ได้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้นำกระดาษเข้ามาแทรกตรงส่วนที่อ้าออกนะคะ จากนั้นก็ให้ใช้ไม้โค้งโค้งปิดตรงชายเสื้อที่อ้าออกได้เลยค่ะ และขีดเส้นจากเส้นอกลงมาค่ะ โดยความห่างของจุดนี้นะคะ ก็จะต่างจากจุดนี้นิดหน่อยค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นข้างลำตัวใหม่นะคะ เส้นข้างลำตัวเดิมเราก็จะไม่ใช้แล้วค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เสื้อของเราบานจนเกินไปค่ะ ต่อไปเราจะมาปรับในส่วนของคอเสื้อนะคะ แนทก็จะวัดจากจุดนี้เข้ามา3เซนค่ะ และวัดจากจุดนี้ลงมา3เซนค่ะ จากนั้นก็ให้ใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอใหม่ได้เลยค่ะ แพทเทิร์นชิ้นหน้าก็เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมเขียนเครื่องหมายสันทบด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาปรับในส่วนไหล่ของชิ้นหลังนะคะ ให้วัดจากจุดนี้เข้ามา4เซนค่ะ ต่อไปก็โค้งแขนหลังใหม่ได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาปรับในส่วนของคอเสื้อชิ้นหลังนะคะ วัดจากตรงนี้เข้ามา3เซนค่ะ และวัดจากตรงนี้ลงมา2เซนค่ะ ต่อไปก็ให้ใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอหลังใหม่ค่ะ จากจุดนี้วัดลงมา10เซนนะคะ เราจะทำเป็นช่องเจาะคอหลังเพื่อสวมหัวค่ะ แพทเทิร์นชิ้นหลังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนเครื่องหมายสันทบไว้ด้วยนะคะ ต่อไปให้เพื่อนๆนำเสื้อชิ้นหน้าและเสื้อชิ้นหลังมาต่อกันแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ดูตรงเส้นคอและเส้นไหล่ค่ะว่ามันหักไปไหม โค้งสวยงามหรือยัง หากยังไม่สวยงามก็สามารถปรับแต่งได้ค่ะ ต่อไปแนทก็จะพับข้างลำตัวของชิ้นหน้านะคะ เข้ามาชนกับข้างลำตัวของเสื้อชิ้นหลังค่ะ ตรงข้างลำตัวของชายเสื้อเนี่ยจะผ่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ วัดจากเส้นเอวขึ้นมา 1.5 เซนค่ะ เวลากดรอยให้กดรอยตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ ต่อไปให้วัดรอบคอเสื้อชิ้นหน้าและคอเสื้อชิ้นหลังค่ะ ของแนทวัดได้ 24.5 เซนนะคะ ให้นำรอบคอที่เราวัดได้มาบวก 2 เซนค่ะ ของแนทก็จะได้ 26.5 เซนค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของผ้ากุ้นคอเสื้อกันค่ะ แนทก็จะขีดเส้นยาวเท่ากับ 26.5 ค่ะ และวัดจากจุดนี้ขึ้นมา 3 เซนค่ะ จากนั้นขีดเส้นปิดไว้เลยค่ะ เขียนเครื่องหมายสันทบไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปให้วัดส่วนรอบวงแขนของเสื้อชิ้นหน้าและเสื้อชิ้นหลังค่ะ ของแนทวัดได้ 42.9 เซนค่ะ ต่อไปเราจะมาทำผ้ากุ้นรอบวงแขนกันค่ะ ให้นำรอบวงแขนที่เราวัดได้มาหารด้วย 2 ค่ะ จากนั้นบวกเผื่อหลวมอีก 2 เซนค่ะ ของแนทก็จะได้ 23.45 เซนค่ะ ต่อไปแนทก็จะขีดเส้นความยาวตรงนี้ให้เท่ากับ 23.45 เซนค่ะ วัดจากจุดนี้ขึ้นไป 3 เซน จากนั้นขีดเส้นปิดค่ะ เขียนเครื่องหมายสันทบตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของผ้ากุ้นช่องเจาะคอหลังค่ะ ก็ให้นำ10มาบวก 2 ค่ะ ก็จะได้ 12 เซนนะคะ ขีดเส้นความยาวตรงนี้เท่ากับ 12 เซนเลยค่ะ วัดจากจุดนี้ขึ้นไป 3 เซนค่ะ และขีดเส้นปิดนะคะ และเขียนเครื่องหมายสันทบตรงนี้ค่ะ ต่อไปเราก็สามารถวางแพทเทิร์นลงบนผ้าเพื่อตัดผ้าได้แล้วค่ะ ในส่วนของชิ้นหน้าให้เผื่อเย็บรอบนี้ที่ 1 เซนนะคะ ส่วนชายเผื่อเย็บที่ 2 เซนค่ะ ตรงนี้เป็นสันทบนะคะ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นค่ะ ชิ้นหลังเผื่อเย็บตรงรอบนี้ที่ 1 เซนค่ะ ส่วนชายเผื่อเย็บ 2 เซน ตรงนี้เป็นสันทบนะคะ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นเช่นกันค่ะ ในส่วนของผ้ากุ้นคอเสื้อให้วางผ้าตรงนี้เป็นสันทบ และตัดตามรอยโดยที่ไม่ต้องเผื่อเย็บเลยค่ะ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นนะคะ ผ้ากุ้นแขนเสื้อก็วางผ้าตรงนี้เป็นสันทบเช่นกัน ตัดตามรอยโดยที่ไม่ต้องเผื่อเย็บ ตัดทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ผ้ากุ้นช่องเจาะคอหลังให้วางผ้าตรงนี้เป็นสันทบ ตัดตามรอยโดยที่ไม่ต้องเผื่อเย็บ ตัดทั้งหมด 1 ชิ้นค่ะ เมื่อตัดผ้าเสร็จแล้วก็ให้ใช้กระดาษคาร์บอนและที่กดรอยกดรอยตามส่วนต่างๆได้เลยค่ะ ต่อไปให้เพื่อนๆขีดตรงส่วนสันทบตรงนี้นะคะ เพื่อบอกตำแหน่งตรงกลางค่ะ ส่วนที่ต้องขีดก็จะมีเสื้อชิ้นหน้า เสื้อชิ้นหลัง และผ้ากุ้นคอเสื้อค่ะ
เมื่อเราตัดผ้าทั้งหมดเราก็จะได้ผ้าตามนี้นะคะ เสื้อชิ้นหน้า1ชิ้นค่ะ เสื้อชิ้นหลัง1ชิ้นค่ะ ผ้ากุลช่องเจาะคอหลัง1ชิ้นค่ะ ผ้ากุลรอบวงแขน2ชิ้นค่ะ และผ้ากุลรอบคอเสื้อ1ชิ้นค่ะ สิ่งต่อไปที่ต้องเตรียมก็คือกระดุมค่ะ ของแนทใช้ขนาด 1.5 เซนนะคะ และยางยืดแนทตัดขนาดเผื่อไว้ที่6เซนค่ะ เวลาเราเย็บเราก็จะพับแบบนี้นะคะ ในส่วนของเสื้อชิ้นหน้าให้โพ้งตะเข็บไหล่และส่วนข้างลำตัวค่ะ เสื้อชิ้นหลังก็โพ้งตะเข็บไหล่และข้างลำตัวเช่นกันค่ะ ต่อไปให้ประกบเสื้อชิ้นหน้าชนกับเสื้อชิ้นหลังโดยให้ด้านถูกชนกันนะคะ จากนั้นเย็บในส่วนของเส้นไหล่ และข้างลำตัวค่ะ ข้างลำตัวเย็บถึงส่วนที่กดรอยไว้นะคะ ให้พับตรงส่วนนี้เข้ามา1เซนค่ะ จากนั้นเย็บตรงส่วนนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ต่อไปก็ให้พับเก็บชายเสื้อเข้ามาครั้งละ1เซนค่ะ และใช้เข็มหมุดกัดยึดไว้รอบชายเสื้อเลยนะคะ เย็บรอบชายเสื้อได้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้กลับด้านเสื้อออกมาค่ะ ต่อไปก็ให้นำผ้ากุลรอบแขนเสื้อมาค่ะ โดยวางประกบกับตัวเสื้อให้ด้านถูกชนกันนะคะ ต่อไปก็ให้พับเก็บตรงส่วนนี้เข้ามา ประมาณ2เซนค่ะ เวลาเย็บรอบวงแขนก็ให้เย็บทับส่วนที่เราพับเข้ามาด้วยค่ะ เย็บรอบวงแขนแบบนี้เลยนะคะ ตรงส่วนผ้ากุลที่เหลือเราก็จะวางทับไปเลยนะคะ จากนั้นเย็บปิดแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้พับผ้ากุ้นเข้ามาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็กัดเข็มหมุดยึดไว้รอบวงแขนเลยค่ะ เย็บรอบวงแขนทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นก็ให้กลับด้านผ้าไปด้านผิดค่ะ ต่อไปก็ให้ขีดเส้นจากส่วนที่เราขีดไว้มาถึงเส้นที่เรากดรอยค่ะ และใช้กรรไกรตัดตรงเส้นที่เราขีดไว้ ตัดเฉพาะเสื้อชิ้นหลังนะคะ จากนั้นก็กลับด้านเสื้อออกมาค่ะ ต่อไปก็ให้นำผ้ากุนช่องเจาะคอเสื้อมาวางประกบตรงนี้ค่ะ โดยให้ด้านถูกชนกันนะคะ จากนั้นก็ให้นำไปเย็บค่ะ ตัดตรงส่วนที่เกินมาออกไปค่ะ และขีดตรงส่วนนี้ระวังอย่าให้โดนด้ายที่เย็บไว้ขาดนะคะ ต่อไปให้พับผ้ากุ้นเข้ามาแบบนี้ค่ะ และใช้เข็มหมุดกัดยึดไว้ค่ะ เย็บตรงส่วนนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้พับเข้าหากันแบบนี้นะคะ เย็บตรงส่วนนี้ค่ะ ต่อไปให้นำผ้ากุ้นคอเสื้อมาค่ะ ประกบให้ด้านถูกชนกันนะคะ วางตรงส่วนของตำแหน่งที่ขีบไว้ชนกันค่ะ จากนั้นก็กัดเข็มหมุดรอบคอเสื้อค่ะ เย็บรอบคอเสื้อค่ะ จากนั้นพับตรงส่วนที่เกินมาเข้ามาแบบนี้ค่ะ และพับผ้ากุลเข้ามาตามนี้เลยนะคะ จากนั้นให้นำยางยืดมาวางตรงนี้ค่ะ ให้ยางยืดโผล่มาประมาณ1เซนค่ะ จากนั้นก็กัดเข็มหมุดรอบคอเสื้อเลยค่ะ เย็บรอบคอเสื้อค่ะ และเย็บล็อกยางยืดไว้ค่ะ จากนั้นก็เย็บกระดุมติดตรงนี้ค่ะ เสื้อตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ